สวัสดีค่ะแม่ ค่ะแม่ชื่อว่าจังไหนเนาะจ้า
แม่มือบนโปก
อืมค่ะ อันนี้บ้านยังค่ะนี่
บ้านน้องไผ่ตำบลโคกศรี หมู่สี่
ค่ะ คือ หนูได้ยินว่า แม่กินพอลีน่าคู่กันแน่ๆบ่รู้ว่าแม่เป็นหยังจ้ะโรคที่เป็น
เป็นลูกย้อน
เป็นมดลูกย้อน ค่ะ
มันก็ไข้เลยเด้เรียนไข้หลายเจ็บหลายเคยไข้หลายเจ็บแล้วตะกี้ไม่อยากไปใส่แล้วด่างมันเปียกแต่ใส่เส้นเพื่อไปนะไปอยู่เฮียงงานหมู่เขาเจ้ากับไปอยู่เฮียงงานเพิ่นก็ใส่เส้นเพื่อไปที่เศร้าใส่โดนแล้วหลายมือแล้ว
กิน ไข้หรอบ่จ้ะ
เพราะว่ามันธรรมดาอยู่มันก็บอกอะไร
อีแม่กินตัวใดจ้ะ
กินตัวนี้กินตัวนี้
จ้ะอันนี้อันนี้กินไปเบิดหลายปันใดแล้ว
มันเหมือนพ่อแข็งเลย
ถ้าในเบิดพ่อแผง
มันเหมือนพ่อแข็งเนี่ยแข็งนึงเขาก็กินมันหมอยจ้อยมากนี่เด้ นี่เขาก็หมดสอง
บ่แมนนี่แม่ ตัวนี้บ่แมนค่ะ
โอ้แม่
บ่แมนค่ะ
ตรงนี้สั้นตัวเนาะ
ค่ะ
นี่หัวสาม
นี่เนาะค่ะ
เออ
นี่เพิ่งอันอันนี้อันนี้แผงที่สองมันบ่ค่ะนี่
แล้วสิหมดแผงหนึ่ง แผงที่สองแผงนั่นก็กิน
อ๋อนี่ค่ะ นี่แผงที่สอง
เออ
ค่ะ นี่แผง
เออ
อืมอันนี้แสงที่สอง
ที่สองเนาะแต่ก็รู้ดีว่า มันแห้งมันบ่ค่ะ
ไข่
ตะกี้ตะกี้จนได้ใส่แพมเพิร์สบ่แม่
อันอันเอออันนี้ท้องน้อยกี่ อยู่นี่มันเค็งเลยเดี๋ยวนี้มันเค็ง
โอ
มันเค็ง้เลยเดี๋ยวผมจักว่ามันเค็งหลายเติบอยู่ไปออก
จ้ะ
จักว่ามันเค็งเป็นอย่างที่ ตะกี้มันยางมันมันเป็นตัวเละจังไหนบัดนี้มันเค็งขึ้นมันก็เค็งมันก็เก็บอยู่มันเป็นสีเค็งๆนะในท้องห่อนะ
ที่แม่กินมื้อละจักเม็ดค่ะนี่
เอาพูดว่ากินเมื่อเทียเนาะ
มื้อละเม็ดเนาะ
มือละเม็ด
ค่ะ กินยังบ่ทันได้เบิดพอสองแผงอยู่
นี่กินแล้วบาง บ่บ่บ่เหมือนดอก
แต่อาการก็ดีขึ้นหลายเนาะแม่เนาะ
กินหลายอยู่ก็ว่ามันไข้กลัวกินยากินมาหลายแล้วนะก็ไม่มีอาการอันด้านว่าโรทุดก็ไปเอาใช้ก็ไปเอามากเพื่อมาขายให้เก่ามันก็ว่าเป็นอย่างนะอันนี้คือยัง
จ้ะ บัด
ท้องมันก็
บัดนี้ผู้ใดเป็นผู้แนะนำให้แม่ย่าได้กินจ้ะ
ก็ไม่อ่อนตัว
แม่อ๋อแม่อ๋อละไทยเนาะ ค่ะ ก็อยากให้แม่ แนะนำผู้ที่เพิ่นเป็นเกี่ยวกับมดลูกอะค่ะ ว่ามากินตัวนี้แล้วมันมันจะดีจังไดดีแบบใดอะนะคะอยากให้แม่แนะนำ คนที่เพิ่นเป็นค่ะ
ให้หลักเป็นไหม
นี่แหละค่ะแม่บอกผ่านกล่องได้เลยค่ะ
บอกพันว่าเออผู้ใดเป็นคือจังกันแม่นี่นะ
เออ อืมก็เป็นเออก็เป็นกับ
กินยาตัวนี้เด้อบางที
เออกินยาตัวนี้มันก็ไข้หลายเติบอีหลีอยู่ม่วนเว่าเล่นเด้เอานางไปทีมันก็ดีนะ
จ้ะ
อืมกินมาหลายแล้ว
กินมาหลายแล้ว
กินมาหลายแล้วบ่เสื้อคือยาตัวนี้บ้าง
มันคือยาตัวนี้ ก็เป็นมาสองปีแล้วเนาะ
จ้ะ
มาสองปี
นี่จะนั่นบ่เปลี่ยน
ตะกี้ว่าจะไปพามันตัวเดียว
น่าจะไปพาเขาก็ว่าพากระต่ายพากระต่ายกันเลย บอกไปพาแล้วย่านแม่อยู่ไปที่ก็ถือว่าไข้บ่ห้ามพากระต่ายปลาบ่หมอหมอบะมิ่นแล้วบอก
จ้ะ
อืม
บอกเลยหมอบะมิ่น
ได้กินได้กินได้กินสมุนไพรตัวนี้แล้ว
อืม
ดีใจป่ะแม่
ดีใจอยู่ว่าวันไข้ก็ดีใจ
จ้า จ้า ไปเนาะ
แค่หลายเสร็จตัวเราบ่เราขึ้นเราบ่เปียกก็บ่ใส่เพิ่นเปิดนะ
โอ
อืม
้ค่ะค่ะ
แล้วมาก็เลยโทร
เพิ่นจะส่งหน่อยซื่อๆ
เลยโทรบอกให้จอยมาส่งล่ะ
อืม
จ้าจ้ากะผู้ใดผู้ใดสนใจกะให้ติดต่อ
อืม
ที่เบอร์ของแม่อรไทยเบอร์ก่อนนะคะ
ไปโฆษณาเด้อ
ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์หกสามหนึ่งห้าสี่เด้อค่ะเด้อ
อืม